ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น เหยียดไปเหนือหัว แล้วพนมมือ เมื่อกระทำสัปตวัชราสนะ กายต้องนิ่ง มั่นคง เชิงกรานเปิด เส้นเอ็นหย่อนคลาย ลมหายใจละเอียด สุขุม
ทำไมต้องยากเย็นเยี่ยงนี้ด้วย
เพราะเท้าถือว่าเป็นของต่ำยามเจ้าชีวิตเข้าสนิทเสน่หา มิอาจให้เท้าของสตรีไปต้องพระวรกาย
แต่เขาไม่ใช่เจ้าชีวิตค่ะ
พระอัยการตราไว้ ให้คัดเลือกสตรีจากสี่ราชสกุล คือสุพรรณภูมิ สุโขทัย ลพบุรี และนครศรีธรรมราช ส่งเข้าถวายตัวเป็นสนมเอกศรีทิพย์ เป็นเครื่องเสริมบารมีแห่งกษัตราธิราช
แต่แท้จริงแล้วก็ไปเป็นตัวประกัน เพื่อจะได้แน่ใจว่าทั้งสี่หัวเมืองใหญ่จะไม่คิดคดกับอโยธยา
เจ้ารู้ก็ดีละ การถวายตัวครั้งนี้เป็นเรื่องการบ้านการเมือง มิอาจหลีกเลี่ยงได้
แต่ถ้าฆ่าข้าก็ตายนะ
ฆ่าคนไม่ได้ง่ายอย่างที่เจ้าคิด พระชัยราชาเป็นคนร้ายกาจเพียงไร เจ้าลืมไปแล้วหรือ?